สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับวันนี้ผมจะมา test เข้ากิลด์ Jinzwaru นะครับ ก็ผมเลือกเป็น YASUO นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมค่อนข้างจะรีด skill play ได้สูงสุดนะครับ มาเด้ อุ้ยเจ็บมาหน้าเจ็บมาหน้า เป็นไงเฟอโอ้โห
เอ้า
เอ้าแล้วโดนได้ครับป้อมเป็นการแลกกัน1-1ครับผม
อ๋อ แต่ว่าฝั่งของเนมีครับที่เล่นเป็นตัวของ YASUO ได้ first blood ไปก่อนนะครับทำให้เงินดำเล็กน้อยฮะ
ใช่ครับ
อ๋อโดดมาอย่างงี้ มาดิโซเลกต้อง เอ้ย ตายไปซะ
damage สวนกลับคืนไปได้แล้วได้ kill เลยฮะเอาแล้วต่ออีกครับ
เอาแล้วเลนกลางนั้นจะตายอีกรอบครับผมฟิตครับเสียกระโดดไปเร็วแบบนี้ครับโดนจิ้มสบายๆเลยครับเลือด YASUO แทบจะไม่ลดเลย
กลายเป็น solo kill สำหรับตัวของเนมีที่เล่นเป็นตัว YASUO ครับคะแนนเริ่มมาแล้วฮะสำหรับเนมี
รอจังหวะก่อนรอจังหวะก่อน เฮ้ยลูเซียนเอาลูเซียนก่อนเพื่อน โอเค สวย ยก โอเค รอดว่ะ
เอาแล้ว
แล้วเปิดมังกรไฟเลยครับจังหวะนี้ไม่รอครับตัวของเนมีพยายามจะเข้ามา contest หรือเปล่าครับผมแต่ว่ามี 3-4 ตัวแล้วเข้ามาครับตรงนี้พยายามทำ damage เพิ่มอยู่แล้วฆ่าไปได้1ตัวครับผมฆ่าไปได้ 2ตัวครับเป็น
มาคอนเทนต์นะ โอ้โห
double kill ไปและ triple kill หรือเปล่าครับได้ไป3 ตัว ultimate ครับผมตอนนี้พุ่งมาแต่ไม่ตายด้วยครับเลือดเดียว
โอ้โหยาโอ triple kill ครับ โอ้โห คือเมื่อกี้ YASUO เล่นดีมากครับถ้าใครสังเกต YASUO ดีๆเล่นเล่นเป๊ะมาก
เอ้ยมันเปิดลิฟต์แล้วโอ้โห ต้องแย่งว่ะเพื่อน โอเค แย่งไม่ได้ โอเคแฟด โอเคโดน มาดิ มาดิมาดิ แอดยิงหน่อยโอเค สองรอบแล้วแม่งเกือบตาย
ต้องรับมือกับ
เอา
YASUO ที่เกิดระเบิดระเบ้อให้ได้แต่ก็ไม่มีการพักเลยครับมาเปิดลิฟต์ต่อด้วยครับผม
มาดูครับจังหวะนี้จะมีการสู้ต่อหรือเปล่าครับผมจับกล้องที่ YASUO เลยครับผมว่าจะมีการ contest หรือเปล่าพุ่งมาปุ๊บแต่ว่าตัวของราคาเข้ามาแต่ว่าได้ไปอยู่ดีครับ
ยกไปครับ แล้วได้ลิฟต์ไปอีกแล้วครับผม
damage พยายาม
ยาสุโอะครับ
ต้องเสียแฟดฮะ
แฟดหนีออกมาได้ครับผม
เอาอยู่ไหนวะเนี่ยโทษทีครับผม
แล้วเลตันก็แฟดหนีออกมาได้เช่นกันแล้ว
โอ้มันสู้กันหมดเลยฮะจังหวะนี้
นูนูครับเอาต่อครับผมไม่ถอยครับไม่ถอยแล้วตายเองครับผม
ไม่ตาย เมื่อกี้ต้องบอกว่าเนมีนะครับผมโดนสกัดกั้นซีซีถาโถมมามากๆเลยครับต้องยอมจ่ายแฟดไปแต่เขาก็ยังรอดออกมาได้ครับผม
เฮ้ยเปิดเลยมา สวยงาม ยกสอง โอเค อุ้ยออกก่อนออกก่อนโอเค สวยงามมากแอดโอ้โห ถ่ายได้ไหมโอเค โอ้โห
อุ้ย
เปล่าครับอุ้ยแล้วเจอหน้านะผมปล่อยรีเพอร์รอดตรงแบบนี้จะตายเองหรือเปล่าเจ้าลูกสองเล่นดีมากๆอีกแล้วครับผม
โอ้
โอ้โหแล้วกดอันติกลางวงมายาโสสไลด์ตีรัวๆตีรัวๆตีรัวๆแล้ว
เอา แอดอันติมาโดนด้วย
ตายหมดเลยครับผม
อุ้ยแข็งใจไว้อย่าตายโอ้โห ขอสักตัวหนึ่ง ฟิตก็ได้วะเออ ถอย โอ้ เชี่ย
เข้ามา save เพื่อนแต่เลือดจึ๊กเดียวนะครับผมแล้วก็โดนฟิตฉลามไปแอดกดตัวทองมาไม่รอดครับผมเอาราคารโดนป้อมยิงไปโอ้สไลด์มาจิ้มหนึ่งทีวินวอลจิ้มสองทีแล้วยกฟิตไปตายเรียบร้อยลูเซียนพยายามจะมายิงครับแต่ไม่พอครับผม
เอา ยังไงอะ โอ้โห ฆ่าได้แล้วยังหนีได้ครับจังหวะเมื่อกี้เนี่ยมีสวยมากๆครับผม2 ลง 1หรือ1 ลง 2กันแน่แต่
โอ้โหชิบหายแล้วแอร์โดนเปิด สวยละดู โอ้โห ไม่รอดว่ะ โอเค โอ้เต้งเต้ง เออ อุ้ยโดนนะน่ะ อุ้ย อุ้ยผมรอดอยู่ทีมผมรอดอยู่ ผมยื้ออยู่ มาเด้ มาดิสเตซิตจุ๊บ โหแม่ง อ๋อมันแข็ง โอ้โห ไม่ได้ว่ะเอาเพื่อนตายหมดเหรอ ไอ้เชี่ยแม่งโดนเปิดทีแม่งตายสี่เลย
ทีมสีแดงนั้นเขาทำจังหวะดีกว่า
เอาแล้วนูนูครับนูนูครับ ยิงบอลมาชนหรือเปล่าครับโยนแอสครับผมเรียบร้อยแล้วเข้าไปกลางวงครับจะอันติหรือเปล่าโอ้โหชามสี่ครับโอ้เล่นดีมากเลยครับแล้วโหแล้วโดดมากลางวง
เอา อุ้ย อุ้ย แต่เขาก็ชนเหมือนกันนะ
โอ้แต่ละคนเล่นดีมากยาโอครับดูยาโอครับผมผิวข้างหลังครับแล้วโหแล้วลูเซียนเก็บไปหมดแล้วครับ
โอ้โหยาโตะทุกอย่างคิ้วก็ ควอเตอร์คิวครับ
พอได้คิวอีกแล้วครับผม แล้วโอ้โหพยายามจะสไลด์ครับ
พยายามอยู่ฮะ 1 ปะทะ 4 ครับ
แล้ว มันไม่มีทางที่จะหนีรอดอย่างแน่นอนครับผม
รอด ต้องเหนือตัวรองฮะแต่ไม่พอหรอกครับผมตายเฮ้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 ย
กดตัวทองมายื้อเวลาไว้ครับ แล้วลูเซียนลงทุนครับ ลงทุนมาครับผมโอ้โหโอเคครับ
โอ้โหสุดทางจริงว่ะพวกนี้
ติดวินวอลกดตัวทองมาครับผม
เฮ้ยจะตายด้วยหรือเปล่า
จะตายหรือเปล่าโอ้โหเกือบครับ
ไม่พอฮะ
กันไว้โอ้โห เอดี้โอ้โหไม่ถึงชิบหายละ เออแพ้ เออ เราทำเท่าที่เราทำได้แล้วนะครับคนดู ก็ผมก็เล่นโดดเด่นอยู่นะหวังว่าจะได้เข้ากิลนะครับ โอเค ดูสกอร์กันดีกว่า โอเคครับก็สกอร์ก็จะประมาณนี้นะครับก็รอดูว่าผมจะได้เข้ากิลหรือเปล่านะฮะ
ออกความเห็นกันดีกว่าครับเราวิเคราะห์เกมกันนิดนึงนะครับสำหรับตัวของทีมนี้
ถ้าผมให้คนที่เล่นดีนะครับ ถ้าความคิดผมนะมี มีลูเซียนนะครับเล่นเล่นดี ราคารเล่นดี มี YASUO เล่นดีครับ
ผมคิดว่า3คนนี้แหละน่าจะชัดเจนที่สุด ไม่ใช่ว่าคนอื่นไม่เก่งนะครับแต่ผมคิดว่า3คนนี้คือเขาดึงออกมาได้สุดจริงๆเขาโดดเด่นคือเราได้แบบมี
ใช่ครับ โดดเด่นนะใช้คำว่าโดดเด่นดีกว่า
timing คุยกับเขาเยอะที่สุดคืออย่างที่บอกว่าคนที่เขาเก่งนะครับ เขาอยู่ในตำแหน่งไหนเขาก็จะสามารถแบบต่อให้เขาแบบเสียเปรียบอย่างตัวของ YASUO นี่เสียเปรียบนะตอนแรกแต่ว่าเขาก็สามารถโชว์ในจังหวะที่ดีได้ดังนั้นผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม3คนนี้นะครับได้เข้าสู่กิลด์
ใช่ครับผมว่าเล่นดีเลยแหละ
Jinzwaru นะครับผม
Or will you fucking fight back?